กราบสวัสดีผู้ปกครองและผู้สนใจทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปที่เป็นข่าวนะครับ เล็กๆน้อยๆ ก็จากเพจ Drama Addict นะครับเขาก็นำประเด็นจากคุณพ่อท่านหนึ่งที่น่าสนใจมาเปิดประเด็นว่าการเรียนการสอนของเด็กป หนึ่ง เนี่ย เอ๊ะ มีเรื่องสมการดูมันจะเกินเนื้อหาขอบเขตสำหรับเด็กในวัยนี้เกินไปหรือเปล่านะครับ โดยประเด็นที่จ่าเขาพิมพ์มาเขาบอกว่าอ่าฝากมาจากคุณพ่อท่านนั้นนะครับเขาบอกว่าจ่าครับผมขออนุญาตรบกวนจ่าช่วยเป็นกระบอกเสียงต่อเรื่องเนื้อหาหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป หนึ่ง ด้วยครับนะคือในเล่มนี้มีการแก้สมการหาค่าตัวแปรไม่ทราบค่ากันแล้วนะผมได้ไปคุยกับผอ.โรงเรียนผอ.แกก็พูดดีบอกว่าจะคุยในที่ประชุมจังหวัดให้นะครับด้วยเรื่องที่กระเป๋าเด็กหนักโรงเรียนก็เลยให้เอาหนังสือไว้ในโต๊ะที่โรงเรียนลูกผมป่วยเลยต้องเอามาทำที่บ้านนะครับลูกผมแค่เปิดมาก็ร้องไห้แล้วนะเพราะว่าเขาทำไม่ได้แล้วก็กดดันมากนะครับมันส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจเด็กมากๆเลยนะครับผมเข้าใจทางโรงเรียนและครูนะครับว่ามันเป็นเรื่องนโยบายแต่อยากให้คนที่สร้างตำราเล่มนี้รู้ว่ามันซับซ้อนเกินกว่าสมองเด็กเจ็ดขวบจะรับได้นะจากที่เราจะได้เด็กเก่งจะกลายเป็นเกียรติคณิตศาสตร์ไปแทนนะครับอ่ะแล้วอันข้างท้ายนี่ก็น่าจะเป็นจ๋าเขียนนะครับพอลองไปหาข้อสอบคณิตศาสตร์ของป หนึ่ง มาดูก็เหมือนว่าเขาใช้เกณฑ์ตามตำรานี้ในการสอบวัดความรู้ของเด็กป หนึ่ง จริงๆนะเท่าที่จ๋าจำได้สมัยประถมกว่าจะเรียนเรื่องการหาตัวแปรไม่ทราบค่าเนี่ยตัวไม่ทราบค่านะครับแถวแถวประมาณป สาม ป สี่ แต่เด็กสมัยนี้เรียนไวจังพ่อแม่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะสำหรับอันนี้เรื่องประเด็นว่ามันเหมาะสมหรือไม่ผมจะไม่ไปแตะมันมากนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวเลยว่าผู้ปกครองท่านใดคิดอย่างไรว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมอย่างไรหนักเกินไปหรือเปล่าสำหรับเด็กป หนึ่ง นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ในในหนังสือเรียนของเนี่ยฉบับเนี่ยก็คือของป หนึ่ง นะครับที่มันออกมาเป็นแกนกลางนะครับอ่าแต่ผมอยากบอกแบบนี้ครับเนื่องจากว่าผมก็สอนหนังสืออยู่นะครับสอนหนังสืออยู่เนี่ยเด็กในในในระดับชั้นเนี่ยนะครับอันเนี้ยผู้ปกครองลองไป search ข้อมูลจากคำว่า Math Singapore ก็ได้นะครับ Math Singapore นะอันนี้เขาก็จะมีวิธีการสอนโดยการใช้ block diagram เข้าช่วยนะครับไม่ได้ใช้การแก้สมการแบบที่เราแบบว่าจะต้องทำให้มันเท่ากันย้ายคงย้ายข้างอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ใช้หลักการแบบนั้นอ่าแล้วทีนี้ Math Singapore เขาใช้อย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมานำเสนอในมุมที่ว่าเนี่ยโจทย์แบบเนี้ยเขาอาจจะใช้วิธีการโซแก้ ปัญหาโจทย์แบบนี้นะครับด้วยไอ้เจ้า block diagram เข้ามาช่วยไม่ได้ใช้สมการไม่ได้ใช้ equation นะครับอ้าวทำอย่างไรนะครับจากอันนี้ ผมก็เอาตัวอย่างมาสักสองข้อนะครับข้อแรกเป็นยี่สิบสี่แล้วบวกด้วยไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมที่เราไม่รู้ค่านี่แหละก็คือตัวไม่ทราบค่าเนี่ยนะครับแล้วมีค่าเท่ากับสามสิบสามงั้นตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่จากที่ดูนะครับก็คือ เบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้ใช้ใช้ไอ้เจ้าเส้นจำนวนในการนับตัวเลขจากยี่สิบสี่ไปถึงสามสิบสามโอเคไหมครับ มันก็ใช้การนับนะมันก็เป็นหลักการนับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโตขึ้นหน่อยนะหรือว่าใช้เนี่ยแหละเจ้า block diagram เข้าช่วยเนี่ยเขาก็สามารถใช้ทำได้แบบนี้ครับก็คือ ยี่สิบสี่อ่าเริ่มแรกโจทย์มามียี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เราก็มียี่สิบสี่มาก่อนเลยนะอันเนี้ยก็จะสร้างเป็นกล่อง แล้วก็ให้กล่องเนี้ยแทนยี่สิบสี่ก่อนปาบแบบนี้ นะครับแล้วบวกเพิ่มขึ้นไปการบวกเพิ่มขึ้น addition เพิ่มขึ้นไปเส้นมันจะต้องยาวขึ้นบล็อกหรือกล่องจะต้องยาวขึ้นนะครับงั้นก็เติมเพิ่มเข้าไปครับยาวขึ้นเนี่ยเราก็จะแบบสอนเด็กให้เข้าใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันบวกมัน addition นะเราต้องทำอย่างไรก็ต้องค่าได้เพิ่มขึ้นกล่องก็ต้องยาวขึ้นนะครับงั้นเราก็เพิ่มความยาวกล่องเพิ่มขึ้นไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาโอเคไหมครับนี่เราก็จะสอนให้เด็กวาดรูปใช่ครับเด็กต้องวาดรูปนะอาจจะดูว่าเป็นการแบบโอ้โหเปลืองแบบเปลืองเวลาเปลืองอะไรแต่ว่าเพื่อให้เขาเข้าใจโครงสร้างแบบนี้เพราะการเรียนเลขส่วนหนึ่งที่เด็กไม่ค่อยชอบเพราะเด็กไม่เห็นภาพครับ อันนี้เขาเลยทำให้เห็นภาพนะครับเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อมัน addition มันเพิ่มขึ้นไปก็เลยต้องยาวขึ้นอ่าแล้วมีค่าเท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของอันนี้ครับเพราะว่ามันเท่ากับสามสิบสามนะเนี่ยก็คือ ทั้งไอ้เจ้า block diagram สองอันที่มาต่อกันเนี่ยรวมกันได้สามสิบสามโอเคไหมนะครับพอเราวาดรูปได้แบบนี้ปุ๊บทีนี้ขั้นตอนการอสอนเด็กต่อไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าตัวเลขมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับซึ่งอันนี้มันมียี่สิบสี่อยู่ข้างบน สามสิบสามอยู่ข้างล่างเราจะบอกเขาว่าถ้ามันตรงกันข้ามกันเหมือนคนละฝั่งกันนะอ่าเราก็ต้องมาสู้กันสู้กันก็ทำไงครับก็เอามาลบกันโอเคไหมครับเนี่ยสู้กันก็เอามาลบกันงั้นเราก็จะนำสามสิบสามแล้วไปลบกับยี่สิบสี่ถึงจะเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับอะไรแบบนี้นะแล้วก็ให้เขาดำเนินการต่อไปอ่าเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อข้อนี้ ฉันก็ต้องใช้การลบนะครับเราไม่ได้สอนหลักการแก้สมการย้ายโครงย้ายข้างอะไรนะอีกข้อหนึ่งอ่าตัวอย่างนะครับกล่องสี่เหลี่ยมแล้วลบสี่สิบหกก็เริ่มจากเราก็วาด block diagram ก็วาดกล่องสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับอ่าก็วาดยาวๆไปเลยนะอันเนี้ยอันเนี้ยคือกล่องสี่เหลี่ยมนะครับคือกล่องสี่เหลี่ยมทั้งลายอันเนี้ยเนี่ยคือกล่องสี่เหลี่ยมนะครับแล้วหักลดลงไป สิบหก การหักลดลงไปนะครับลายมันก็จะไม่ได้ยาวขึ้นไดอะแกรมนี้บล็อกของมันจะไม่ได้ยาวขึ้นมันก็จะลดลงก็ลดลงไปสี่สิบหกเราก็เวลาลดลง เราก็จะบอกเด็กว่าอ๋อให้วาดฝั่งตรงกันข้ามนะครับงั้นสี่สิบหกก็จะอยู่ตรงนี้ครับป้าบแบบนี้ อ่าแล้วส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือจะคือยี่สิบสี่งั้นส่วนตรงเนี้ยจะคือยี่สิบสี่ พอตรงเนี้ยมันก็จะแตกต่างกับอันข้างบนนะครับก็คือตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกันอ่าถ้าตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกันก็จะนำตัวเลขนั้นมามันเหมือนต่อกันอะต่อกันก็คือ addition โอเคไหมนะครับ addition ก็คือนำมาบวกกันครับน้องก็จะสามารถตั้งได้ว่าอ๋อ เขาต้องเอาสี่สิบหกและบวกด้วยยี่สิบสี่แบบนี้นี่เองนะครับอ่ะงั้นอันนี้ก็ทำความเข้าใจนะครับผมไม่ได้ไปแตะประเด็นเรื่องที่ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมผมไม่ได้ไปแตะตรงนั้นแต่ Math Singapore เขาก็สอนลักษณะแบบนี้นะครับใช้ block diagram เข้ามาแบบนี้นะอันนี้ก็อยากแค่จะฝากเอาไว้ว่า ในเนื้อหาบทเรียนเนี่ยก็เขาอาจจะมีเทคนิคการสอนที่เขาอาจจะใช้แบบนี้นะครับแต่คุณครูอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งเลยว่าคุณครูจะใช้อันนี้ไหมในการสอนเพื่อให้เด็กเห็นภาพให้เด็กเข้าใจอันนี้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งว่าบุคลากรเนี่ย พอที่จะมีความรู้ความสามารถในการนำอย่างเนี้ยไปเผยแพร่ไปทำความเข้าใจกับเด็กๆให้เขาใช้ลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่นะครับอ่ะโอเคผมก็ฝากประเด็นนี้ไว้เล็กๆว่ามันก็ไม่ได้ใช้เรื่องสมการนะแต่ว่าใช้ block diagram ในการเข้าช่วยแก้ปัญหาโจทย์ในลักษณะการหาตัวไม่ทราบค่าแบบนี้นะครับโอเคก็ทำคลิปไว้สั้นๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่างไรถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ผมขออนุญาตฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ